มีบุญมีบุญครับ นอนสบายเลยอุ้ยดูท่านอนสิ นอนมีความสุขเลยเหรอลูกเหรอ อืมชิลมากนอนเบาะเนี่ย ชอบไหม ชอบไหมครับ อืมมีบุญมีบุญแมวโคราชประจำบ้านตัวผู้ ทักทายพี่ๆสิ ทักทายพี่ๆสิคะลูกมีบุญ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่พี่ๆครับ ส่งตาหวานให้พี่ๆสิตาหวาน อืมตาหวาน กระพริบตาหวานๆให้พี่ๆสิลูก อืม คิดถึงพี่ๆครับทักทายพี่ๆครับ นอนสบายเลยแมวบ้านเนี้ยสบายสบาย ใช่ไหมครับ
No.
ใช่ไหมอืมอ่ะ ดีแม่